สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะวันนี้นะคะเจทีจะมาทำ random นะคะในหัวข้อ <coughs> สิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ มันตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจเขาไหมหรือสิ่งที่เขาคิดไหมนะคะ สิ่งที่เขาทำกับเพื่อนของเราตรงนี้นะคะตอนนี้นะคะมันตรงกับสิ่งที่อยู่ ในจิตใจเขาไหมนะคะอันนี้นะคะเจทีจะอ่านเป็น random นะคะที่คุณมาดูไพ่คลิปนี้นะคะเป็นของคุณนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถกดสามเหลี่ยมจึงตรงนี้นะคะมีลิงก์เจทีอยู่แล้วก็เจทีจะ บอกค่าครูดูดวงเสร็จตรงนี้นะคะแล้วก็ หลายๆคนอยากรู้นะคะว่าค่าครูเท่าไหร่นะคะแล้วก็นะคะเจทีขอบคุณด้านล่างคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะคนที่มากด subscribe คนที่เข้ามาใหม่คนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณแทนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำ time stamp นะคะเป็นคนน่ารักอย่าลืมกดขอบคุณเพื่อนๆของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูสินะคะสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันตรงกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจตรงกับความคิดของเขาไหม นะคะ โอเคนะคะตั้งสมาธินะคะเจทีจะอ่านนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาดูไพ่นะคะ อาจจะไม่ตรงหรือว่า ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะสิ่งที่เขาทำนะคะ <coughs> มันตรงกับสิ่งที่เขาคิดไหมนะคะขอดูหน่อยนะคะตอนนี้ การกระทำของเขากับเพื่อนๆของเราออกในลักษณะแบบไหน นะคะ ทีขอดูเลยนะคะ ไพ่ The World ไพ่ The World ตัวเขากับเพื่อนๆอาจจะตอนนี้ห่างกันไหมนะคะอาจจะห่างกันไหม เหมือนกับ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะแล้วก็ ขอดูหน่อยนะคะไพ่ The World ไพ่ประจำตัวของเขาสิ่งที่เขาทำคือ เหมือนเขา ไม่ได้สนใจคุณหรือในกรณีหนึ่งเหมือนกับ เหมือนจะสนกับไม่สนอะเหมือนกับทำให้รู้ว่าชอบอะแต่บางทีก็เหมือนมีโลกส่วนตัวของตัวเองเห็นไหมคะอุ้มโลกไว้นะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะสิ่งที่เขาทำตอนนี้นะคะเจทีขอดูเนาะ ไพ่ของ Nine of Wands นะคะ เจทีรู้สึกว่าบางคู่กรณีนะคะพวกคุณสองคนนะคะ มีความสัมพันธ์เหมือนกับ บางทีก็ มีโลกส่วนตัวของตัวเองสูงบางทีก็ อยากคุยก็คุยอยากทักก็ทักแบบนี้นะคะสิ่งที่เขาทำตอนนี้นะคะเหมือนบางทีก็เงียบไปนะคะ The World ไพ่ประจำตัวเขา มีอีโก้นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็บางคู่กรณีนะคะเหมือน ขอดูทีเดียวเลยนะคะเจทีจะอ่านเนาะ random นะคะพันไพ่ Death นะคะ เนี่ยเจทีรู้สึกว่าไพ่กองนี้บางคู่กรณีนะคะ แหมเด็ด <laughs> อาจจะเป็น ในลักษณะว่าสิ่งที่เขาทำกับเพื่อนเหมือนเฉยๆไหมคะเหมือนเฉยๆไม่ได้สนใจสนใจแต่เรื่องของตัวเองนะคะแล้วบางทีก็เข้าหาเพื่อนของเราเยอะแต่บางทีก็นิ่งนะคะแล้วบางทีก็ เงียบหายไปเป็นความสัมพันธ์คนรักเก่าก็ได้นะคะเป็นคนรักเก่าที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็นิ่งเงียบไปแล้ว Knight of Pentacles นะคะเหมือนกับ ไม่ได้ชอบคุณจริงๆหรือว่าอยากเลิกอยากจบความสัมพันธ์นี้จริงๆเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้เจทีรู้สึกถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็เหมือนความสัมพันธ์เหมือนกับ ยังไม่ได้อยากเริ่มอ่ะ แต่บางคู่กรณีก็ลึกซึ้งแล้วนะคะสิ่งที่เขาทำนะคะบางคู่กรณีลึกซึ้งแล้วเพราะว่าเป็นไพ่ Knight of Pentacles มีความสุขนะคะ แบบ ต่างฝ่ายต่างที่จะอยากมีความลึกอยากมีการลึกซึ้ง ก็คือไม่ได้ให้สถานะนะคะโทษนะคะพอดีว่าเจทีเดี๋ยวแป๊บนึงเจทีลืมนะคะ โทษนะคะ โอเคนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ เสียง แอร์นะคะ ขอดูหน่อยนะคะคือเหมือนกับเขาเหมือนไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะแต่อยากมี connection กับคุณอะแต่บางทีก็มีโลกส่วนตัวเหมือนเขาเข้ามาแล้วหายพอเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์สักหน่อยแล้วก็หายนะคะ แล้วก็จบความสัมพันธ์ไปแบบนี้มาให้หายนะคะสำหรับไพ่กองนี้ออกจากกล้ากลัวเหมือนคุณรู้สึกว่าจะเอายังไงกับฉันแน่ในสิ่งที่เขาทำนะคะ คุณเดาเขาไม่ออกนะคะเพราะเขาเป็นคนเงียบเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะแล้วก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ด้วยนะคะไพ่ของJustice นะคะ ไพ่ของหน้าที่การงานเขาใหญ่โตนะคะหรือหน้าที่การงานเพื่อนๆของเราด้วยนะคะแล้วบางทีก็ คือ สิ่งที่เขาทำก็เหมือนไม่สนใจคุณเลยนะคะแล้วก็บางทีมีอีโก้นะคะ ไม่ได้มองคุณเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะ ยอมเขาไม่ว่าคุณจะไนท์เขานะคะคือไพ่ของการก้มหัวไม่ว่าคุณจะยอมเขาหรือคุณจะไนท์เขาหรือยังไงเห็นไหมคะไม่สนนะคะเหมือนแบบบางคู่กรณีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนรักเก่าที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยนะคะเพิกเฉยนั่นเองนะคะเหมือน judge คุณไปแล้วนะคะบางคู่กรณียังไม่ได้เริ่มก็จบแล้วแบบนี้นะคะเหมือนไม่กล้าเข้าหานะคะและก็สำหรับคนรักเก่าอ่ะเหมือนแบบไม่สนใจไม่ใยดีอะไรคุณเลยแล้วก็ข้อความไม่ตอบด้วยนะคะไพ่ของ Death ไพ่ของ Justice นะคะสิ่งที่เขาทำ ซึ่งคุณไม่รู้ว่าคุณก็พยายามตามง้อแหละนะคะเพื่อนของเรา ไพ่ของ Nine of Swords นะคะเนี่ย บางครั้งนะคะเขาเหมือนแบบ แอบดุคุณแอบ หึงคุณนะคะหรือพูดจาเหมือนหึงหวงหึงหวงแบบนี้นะคะแต่บางทีก็ เคยเห็นไหมคะเหมือนกับหวงอะแต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะเหมือนตัวเองเอาโลกของเขาเป็นใหญ่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เขาคนนี้นะคะถ้าคุณเริ่มความสัมพันธ์หรืออะไรแล้วเจทีรู้สึกว่าพวกคุณจะคุยกันไม่ค่อยถูกหูเท่าไหร่นะคะ แบบว่าเขาทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนอะนะคะสิ่งที่เขาทำ แล้วก็10ไม้นะคะบางครั้งเจทีว่านะคะสิ่งที่เขาทำบางครั้งเขาทำเพื่อนๆของเราเจ็บด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่า ช่วงแรกๆโอเคอยู่เข้าหาเยอะนู่นนี่นั่นแต่ช่วงหลังๆนะคะ10ไม้เหมือนกับเขาทำงานหนักเขาไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ พูดจาไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่นะคะคุณจะรู้สึกอึดอัดเราไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์เหมือนกับ คือเขามีอีโก้นะคะเขามีโลกส่วนตัวสูงเขามี safe zone เป็นของตัวเอง ซึ่งเจทีรู้สึกว่านะคะในไพ่กองนี้เขาเดาเพื่อนๆของเราไม่ออกด้วยนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ บางคู่กรณีพัฒนาความสัมพันธ์ไประดับหนึ่งแล้วเงียบไปแล้วด้วยนะคะไพ่ Seven of Pentacles เหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำเหมือนเขามีงานเยอะนะคะเขาเหนื่อยงานนู่นนี่นั่นและก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะในความสัมพันธ์มากนักซึ่งคุณรู้เนี่ย เหมือนไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็ judgment ขึ้น justice นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะจบไปแล้วก็ได้1กรณี2กรณียังไม่ได้เริ่มเลยเพราะเขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์ มีคุณฝ่ายเดียวที่เข้าหาเขา take action บ่อยนะคะแล้วก็ดูเขาเฉยๆนะคะแต่บางครั้งพอเวลาคุณหายไปเขาก็ Knight of Wands หรือ Knight of Pentacles นะคะมีข้อความถามแต่บางทีคุณก็เขาก็รู้สึกเหมือนคุณรู้สึกเหมือนเขา เกลียดคุณหรือเขาโกรธคุณหรืออะไรคุณเดาไม่ออกนะคะไพ่กองนี้นะคะและลึกๆคุณรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็ Knight of Swords เหมือนหึงนะคะเหมือนหึงเหมือนแสดงอาการหวงเป็นเจ้าของแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ เขาทำเหมือนเขางานเยอะเขาไม่ว่างนะคะเขากำลัง เริ่มปลูกเริ่มสร้างนะคะเริ่มที่จะ เก็บดอกออกผลนะคะ เหมือนให้คุณรอก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ใช่นะคะตอนนี้เขายังไม่พร้อมประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาทำ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อนะคะคุณไม่ได้อะไรเลยจากความสัมพันธ์นี้ซึ่งมันทำให้คุณเสียเวลาบางคู่กรณีเป็นปีมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างภาษาที่รอมาพบมาเจอกันก็ได้นะคะตอนนี้จะที่เห็นเขาทำเหมือนไม่สนใจใยดีคุณบางครั้งก็เงียบไปเลยนะคะนิ่งไปเลยแล้วบางทีก็มีอารมณ์ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่า หึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ไพ่ Judgment บอก คู่บางคู่กรณีมาหายหายนะคะหายไปสักพักก็กลับพอคุณหายเขาก็กลับมาแบบเนี้ยนะคะซึ่งคุณรู้สึกเบื่อและเหนื่อยในการกระทำของเขานะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนรักเก่า นะคะ เนี่ยนะคะไพ่แปดไม้หล่นลงนะคะ สำหรับคนรักเก่าเจทีรู้สึกว่านะคะ บางคู่กรณีจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการสอดส่องมีการติดตาม หรือบางครั้งนะคะก็เหมือนบทจะดีเหมือนจะกลับมาดีแหละนะคะแต่ก็นิ่งไปอีกแล้วนะคะซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมันตรงกับใจเขาไหมนะคะสิ่งที่เขาทำตอนนี้พวกคุณเดาใจกันไม่ออกเลยนะคะบางครั้งก็เหมือนอยากกลับมาในความสัมพันธ์แต่บางครั้งก็นิ่ง Justice นะคะแล้วก็เหมือน no สน no care นะคะซึ่งไพ่ของ random คลิปนี้นะคะไม่รู้เป็นของใครแหละนะคะเจทีจับได้ประมาณว่าเขาเฉยไปแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาไม่อยากไปต่อแต่บางครั้งนะคะเขาก็ในออฟซอสมีข้อความโน่นนี่นั่นมาพูดต่อยาวๆแต่บางทีเหมือนงานเขาเยอะงานเขาหนักซึ่งมันทำให้คุณเหนื่อยด้วยนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะมีงานมีการร่วมกันแล้วนะคะหรือบางคู่กรณีเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ศาลตุลาการหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะแล้วก็ ชอบใช้อารมณ์นะคะบางคนชอบใช้อารมณ์นะคะชอบหึงหวงนะคะถึงได้จบความสัมพันธ์นี้ไปคุณอาจจะไม่ไหวแล้วคุณขี้เกียจรอแล้วก็ได้นะคะแล้วเขาทำเหมือนแบบว่า คุณต้องยอมเขาอ่ะคุณต้องไนท์เขาคุณต้องให้เขาอ่ะ บางคู่กรณีคุณ support เรื่องเงินเขาด้วยนะคะไพ่ Seven of Pentacles เห็นไหมคะ เหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็คุณรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะบางคน2ปีนะคะบางคน1ปีบางคน2ปีบางคน7เดือนบางคน10เดือนนะคะ The World บางคู่กรณีอยู่ห่างกันมากนะคะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งและถอยห่างจากกันไปเพราะว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมาพัฒนาไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ไหมซึ่งคุณก็รู้สึกว่าอยากรอเขาแหละนะคะแต่บางทีก็เหมือนรอแล้วไม่ได้อะไรอะนะคะไพ่ Death ขึ้นขยายสี่ถ้วยนะคะแล้วไพ่ Knight of Pentacles Seven of Pentacles เพื่อนๆของเรานะคะคุณก็รู้สึกเหนื่อยและเบื่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะแต่เจทีเห็นว่า คือคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่รู้ใจตัวเองนะคะว่าชอบอะไร แล้วก็ไม่พร้อมนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ Queen of Pentacles เห็นไหมคะหนึ่งเหรียญไม่ใช่ Queen of Pentacles เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เหมือนเขามองไม่เห็นอะนะคะเหมือนเขามองไม่เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ย นะคะมันให้อะไรเขาผู้หญิงปิดตาแสดงว่านะคะ เขายังไม่รู้อะนะคะว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ไพ่ของ Knight of Wands ธาตุไฟนะคะธาตุไฟตัวเขาธาตุไฟก็ได้หรือตัวคุณก็ได้ดีลกันนะคะและธาตุดินนะคุณอาจจะดีลกับธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะได้นะคะ Seven of Pentacles ธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำนะคะแล้วก็ Justice ราศีตุลนะคะเจทีรู้สึกว่า คือคุณมองไม่เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อยังไงด้วยนะคะและเขาเฉยมากเขาเงียบมากเขานิ่งมากนะคะแล้วก็ เหมือนบ้างานนะคะ Knight of Wands เหมือนบ้างานตอนนี้ไม่มีเวลาว่างเหมือนตอนใหม่ๆเลยนะคะ แต่ก็ยังเหมือนถือความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ได้ปล่อยนะคะไพ่แปดดาบ นะคะบางคู่กรณีนะคะเขาบล็อกคุณด้วยนะคะไม่พูดไม่คุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็นะคะ แล้วก็บางคู่กรณีมีการบล็อกการสื่อสารไปด้วยนะคะไม่พูดไม่จาเลิกไม่ว่าคุณบล็อกเขาเขาบล็อกคุณก็ได้นะคะเพราะไม่อยากเห็นนะคะไม่อยากที่จะพูดหรือว่าไม่อยากเห็นในการกระทำของคุณเพื่อนๆของเรานะคะสิ่งที่เขาทำนะคะเขาบล็อกคุณไหมเขาไม่อยากเห็นคุณไหมเขาห้ามใจตัวเองไม่ได้ไหมนะคะซึ่งคุณไม่รู้เรื่องเลยนะคะ บางคู่กรณีกำลังความสัมพันธ์ไปดีๆ8ดาบ8ไม้8ดาบนะคะอยู่ดีก็นิ่งเงียบไปเลยนะคะไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Hangman นะคะ Hangman ขึ้นนะคะ เพื่อนๆของเจทีไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะในการกระทำของเขาบางทีเหมือนจะชัดเจนแต่บางทีก็นิ่งเงียบไป บางทีเหมือนจะกลับมาคนรักเก่าแต่บางทีก็หายไปอีกแล้วนะคะ สี่ดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้นิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็บางคนไม่ได้สื่อสารแล้วนะคะ6เหรียญนะคะแต่บางคนก็ยังสื่อสารกันอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเขานะคะเจทีรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนะตอนนี้นะคะมันเหมือนกับเขาปฏิเสธตัวเองนะคะปฏิเสธความรู้สึกตัวเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เจทีว่าตอนนี้คนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องงานนะคะมีปัญหาเรื่องงานแล้วมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ไม่สามารถมาสานความสัมพันธ์ได้หรือในกรณีหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง แล้วก็นะคะ ในกรณีเพื่อนๆช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาจะทีว่านะคะคนคนนี้เขาไม่อยากรบกวนคุณหรืออาจจะได้ไปเยอะแล้วและอาจจะหยุดในความสัมพันธ์นี้ได้ก็ได้นะคะเพราะรู้สึกว่า พึ่งพาคุณมาเยอะแล้วนะคะในความสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็ตัวเพื่อนๆของเราอาจจะนะคะเคยให้เงินให้อะไรเขาแล้วก็อยากจะได้คืนด้วยนะคะรู้สึกว่าติดต่อสื่อสารไม่ได้บล็อกกันไปนะคะแบบนี้นะคะขอดูความรู้สึกของเพื่อนๆของเราหน่อยนะคะ เนี่ยบางคู่กรณีแฮงแมนสีดาบไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะคุณก็รอเขาแหละนะคะ ขอดูเพื่อนๆของเราหน่อยนะคะความรู้สึกของเพื่อนๆของเราเป็นไพ่3เหรียญนะคะเนี่ยยังรอเขาอยู่เลยนะคะไพ่3เหรียญนะคะอยากรู้ชัดๆว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาต้องการแค่เงินหรือผลประโยชน์นะคะหรือต้องการสิ่งอื่นใดนะคะไพ่3เหรียญอยากรู้นะคะ และเป็นไพ่ของ Queen of Wands นะคะเนี่ย ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้มีหน้าที่ ฐานะดีกว่ากันนะคะคือไล่ระดับกันนั่นเองนะคะ ไพ่2เหรียญนะคะคุณไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจริงใจไหมนะคะเพราะดูเขาไม่ออกเลยนะคะซึ่งตัวเขาเองนะคะ เหมือนเขาเดาไม่ออกว่าเขาต้องการผลประโยชน์หรือรักคุณจริงๆนะคะไพ่9ถ้วยนะคะแต่คุณก็ชอบเขานะคะเพื่อที่เลือกไพ่กองนี้นะคะคุณชอบเขานะคะคุณรู้สึกว่าเขาอ้อยคุณคุณก็อ้อยเขานะคะอาจจะเป็นสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ คุณรักเขานะคะคุณรักเขาคุณอยากดูแลเขาอยาก support เขา แม้แต่ความรู้สึกคุณก็อยากจะทำแบบนั้นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกอบอุ่นที่อยู่ใกล้เขาเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The High Priestess นะคะคืออยากเป็นมิตรภาพหรืออะไรก็ได้ที่ว่าไม่ต้องที่จะอะไรมากมายนะคะ เนี่ย Queen of Cup นะคะ รอคำตอบจากเขาอยากให้เขาชัดเจนนะคะ อยากให้เขาชัดเจนนะคะ อยากดูแลเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยปลาทองปลาน้อยออกจาก Seven of Cup บางคู่กรณีนะคะ มี18บวกแล้วก็มีความรู้สึกแบบ ยังตัวเองยัง พวังอยู่ในบางสิ่งที่เขากับคุณเคย สัมผัสกันนะคะ รู้สึกชอบอะไรเบอร์นั้นโอ๊ยตัวเองอายอะอะไรเบอร์นั้น จริงปะคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยสิคะสำหรับคู่กรณีที่มี18บวกแล้วนะคะ แบบเขาแบบ นะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ อันนี้เจทีจะอ่านเนาะคนนี้ไม่มีเรี่ยวมีแรงแต่เขาดูสิคะเขา <laughs> คือมีอารมณ์ประมาณว่านะคะ ติดใจ18บวกอาจจะเขาติดใจคุณหรือคุณติดใจเขาก็ได้คือมีบางสิ่งที่ยัง ตาตรึงอยู่นะคะใน High Priestess คุณอยากให้เขากลับมาชัดเจน หรือพูดชัดเจนหนึ่งไม้เริ่มต้นความสัมพันธ์ คุณรักเขาอ่ะไพ่ของ10เหรียญนะคะ คุณจริงใจกับเขาคุณพร้อมจะดูแล support เขาโน่นนี่นั่น แต่ตัวเขาเอง ที่ไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ มันตรงกับใจเขาไหมนะคะ เรามาเข้า ไคลแม็กซ์ดีกว่านะคะ อันนี้ดูเพื่อนๆจะรักเขานะคะ แต่บางทีก็ส่งเหรียญไม่แน่ใจว่าเขารักจริงไหมหรือต้องการผลประโยชน์นะคะแล้วอยากรู้ความชัดเจนของเขา รอฟังข่าวจากเขาหรือรอเขากลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เรามาเข้าไคลแม็กซ์ของเราดีกว่านะคะ random นะคะเขาทำนิ่งเงียบเฉยใส่คุณนะคะ บางครั้งก็เข้าหานู่นนี่นั่นนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ มันตรงกับใจเขาไหมนะคะ ขอดูใจเขาหน่อย เขาคิดยังไงกับเพื่อนของเรา นะคะ สำหรับ random คลิปนี้นะคะ เป็นของคุณที่มาดูนะคะ เขา Knight of Cup นะคะ เขาก็ชอบคุณนะคะ เนี่ยเขาอยากไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์เขาชอบอะนะคะ คุณจิตใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ เคยช่วยเหลือเขาเคยให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อยู่ในใจเขานะคะ คุณถือกุญแจหัวใจเขานะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ คุณ มาแล้วนะคะไพ่ของอะไรเนี่ยอะไรอ่ะไพ่สองไม้ คุณน่ารักอ่ะ คุณน่ารักอ่ะ ในสิ่งอื่นใดเจทีเห็นไพ่ที่เราขยายนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะเจทีว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นความลับอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ Death มีความโกรธมีความหึงแต่ไม่สามารถพูดได้ไพ่ Ace of Cup เขารักคุณนะคะ เขารักคุณนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เจทีเปิดดูไพ่กองนี้เนาะตอนแรกเจทีรู้สึกว่าเขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหม เพราะหนึ่งกรณีฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมนะคะ ของคุณกับเขาดูสิคะไพ่รักต่างวัยก็ได้นะคะไพ่เด็กกับผู้ใหญ่นะคะ เนี่ยสองไม้นะคะ รู้สึกว่ามี passion กับคุณคุณน่ารักนะคะ พูดคุยกับคุณแล้วโอเคนะคะ ตัวคุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขาก็ได้ หรือตัวเขาอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาชอบคุณนะคะ ออกจะรักเลยแหละ แล้วออกจะปลื้มนะคะ ในความคิดของเขานะคะ Ace of Cups นะคะคุณก็เซ็กซี่คุณก็หล่อคุณก็มีดีอะไรเบอร์นั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะณตอนนี้ขอดูหน่อยสองใบนี้อะไรนะคะ Knight of Cups มาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะอันนี้เป็น อันนี้เป็น Queen นะคะ Queen of Cups นะคะ King of Cups Queen of Cups จะอ่านเหมือนกันนะคะเพราะไพ่สำหรับนี้จะมีผู้หญิงหมดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเห็นไหมคะเขาชอบนะคะเขาส่งเพลงให้เพื่อนของเราฟังนั่นแหละค่ะสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะเพลงบทเพลงบทกวี อะไรเนี้ยนะคะ เคยฟังเพลงนั้นไหมคะเดี๋ยวเจที บทเพลงบทกวีเพลงรักแห่งสยามนะคะเพื่อนๆของเรา เดี๋ยวนะคะเจทีเดี๋ยวนะ เนี่ยนะคะ เพลงกันและกันนะคะรักแห่งสยามนะคะเพลงกันและกันนะคะ เนี่ย เพลงนี้นะคะเจทีจับเซนได้เพลงนี้นะคะก็คือบทเพลงของเขา นะคะบทกวีของเขาอะไรที่เขาแต่งตามเฟซออนไลน์นะคะเขาหมายถึงคุณนะคะเราไพ่สามดาบนะคะเห็นไหมคะอาจจะมีครอบครัว ของคุณครอบครัวของเขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ ฐานะทางสังคมของเขาผู้ใหญ่นะคะสามดาบนะคะเห็นไหมคะผู้ใหญ่ไหมคะกีดกันเพื่อนๆของเรานะคะเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ได้กับผู้ใหญ่ของเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะที่ จริงๆในจิตใจเขาเขารักคุณนะคะแต่ปัญหาคือสามดาบคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขามาซ้อนคุณหรือคุณไปซ้อนเขาไหมเขามีคนอื่นอยู่ไหมคะเนี่ยเขาเจ็บนะคะที่แบบถูกกีดกันหรือว่ารู้สึกมันมีปัญหานะคะ ไพ่หกไม้นะคะเนี่ย เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์จริงๆนะคะแต่การกระทำของเขามันสวนทางกับความคิดของเขาหกไม้เนี่ยเขาอยากจะบุกอยากจะตะลุยนะคะเพื่อคนรักของเขาหรือเพื่อสิ่งที่เขารักแต่นะคะ ทำไมเขาไปทางโน้นการกระทำแตกต่างนะคะ โอ้โหนะคะ อีโก้ตัวคุณด้วยนะคะอยู่ที่ตัวเพื่อนของเราด้วยบางครั้งคุณก็ แสดงออกถึงถ้าคุณมีคนของคุณคุณก็แสดงออกชัดเจนว่าคุณก็ไม่ได้อะไรเขามากมายนะคะเพราะฉะนั้นเขาเจทีรู้สึกว่าตัวเพื่อนของเราด้วยนะคะเป็นการกระทำของคุณคุณก็เฉยนะคะตัวคุณก็เฉยคุณก็ไม่ได้ชัดเจนให้กับเขาเพราะคุณอยู่กับเดี่ยวคำพูดของคุณบางครั้งนะคะมันทำให้เขาเบรกนะคะเนี่ยไพ่สองดาบทำให้เขาลังเลคุณนะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนอื่นอยู่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้วเพราะฉะนั้นเขาถอยนะคะห้ามใจตัวเองแล้วก็พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณนะคะไพ่หกถ้วยคนรักเก่า อาจจะเป็นคนรักเก่าเนี่ยเขารักคุณนะคะไพ่ขึ้นชัดเจนคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์แต่เด็กนะคะเลิกร้างกันไปหรือมาเจอกันตอนโตก็ได้นะคะในตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งยังมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะในกรณีหนึ่งนะคะไพ่หกถ้วยเขารักนะคะเขายังหลงในสรีระของเพื่อนของเราเลยนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของ The Magician นะคะเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขารอจังหวะนะคะความคิดของเขาคือเขาจะอยากได้คุณในความสัมพันธ์นะคะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก นะคะดูดิแต่ว่าในกรณีหนึ่งเขามันไม่ใช่เวลาของเขานะคะไพ่ Queen of Swords บางครั้งคุณก็ judge เขาด้วยนะคะก็เหมือนแบบคุณไม่สนเขาอะคุณดุอะนะคะเนี่ย Emperor ต่างฝ่ายคุณเอาชนะเขานะคะ ความรักของเรามีปัญหานะคะไพ่สามไม้มีหลายคนสามไม้สามดาบมีปัญหาตรงที่ ฐานะทางการเงินของคุณกับเขาหรือสังคมดูการแต่งตัวสังคมของคุณสังคมกับเขาของเขาเห็นไหมคะมันเข้ากันไม่ได้อะตัวเองนะคะความรู้สึกของเขา เนี่ยนะคะมันเข้ากันไม่ได้อะดูสามดาบกับสามไม้ดีนะคะหน้าที่การงานคุณดีกว่าไหมหรือของเขาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักของเขาอาจจะมีปัญหาแต่เขา ความคิดของเขาเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะเหมือนเขา รัก เขาก็อยากสู้อยากไฟแหละนะคะแต่นะคะเจทีว่าบางทีนะคะ Ace of Swords เห็นไหมคะเขาก็อยากสู้อยากจะความรู้สึกของเขาเห็นไหมคะ แต่ถ้า มันติด ครอบครัวเขาก็ต้องถอยนะคะเรื่องของเจที เก้าไม้เห็นไหมเขาไม่พูดนะคะในสิ่งที่เขาคิดนะคะแต่เขาทำให้ดูในตรงข้ามกับสิ่งที่เขาคิดเห็นไหมคะตอนนี้เขายังคิดถึงเพื่อนๆของเราอยู่เลย นะคะพยายามที่จะ เนี่ยอยากจะพูดนะคะอยากจะไนท์คุณอะอยากจะพูดแต่ มันติดอะเก้าไม้ นะคะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากันด้วยไหมคะเนี่ยนะคะไพ่ของการเอ็นดูนะคะ เขาอาจจะต้องรอก่อนนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะพัฒนาหรือสานความสัมพันธ์หรือชัดเจนให้คุณไม่ได้เลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าพัฒนาตอนนี้คุณเดือดร้อนไหมถ้าทำงานที่เดียวกันนะคะคุณเดือดร้อนไหมคุณจะโดนเขาไล่ออกจากงานไหมนะคะต่อให้เขารักเขาก็ต้องดูด้วยในความเป็นไปได้ว่ามันจะมีผลกระทบกับตัวคุณกับตัวเขาไหมนะคะ ในความสัมพันธ์ที่คุณฐานะดีกว่านะคะเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาเขาอาจจะดูแลคุณไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ บางครั้งนะคะการกระทำเขาสวนทางกับความรู้สึกความคิดของเขา ถือว่าเป็นเหรียญคนละด้านเลยนะคะเพื่อนของเราเนาะและตอนนี้จะที่รู้สึกว่านิ่งไปไหมในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เริ่มนะคะก็อยากจะไหนอยากจะเข้ามาหานุ่มนี่นั่นแหละแต่ความสัมพันธ์ที่ยังไม่เริ่มเนี่ยจะทีว่ามีปัญหาตรงที่หน้าที่การงานคุณใหญ่โตกว่าเขาไหมหรือตัวเขาใหญ่โตกว่าคุณเหมือนมันไม่ได้อะมันเหลื่อมล้ำกันเกินไปนะคะ แบบนี้นะคะซึ่งตอนนี้เขาอาจจะเฉยๆนะคะสำหรับแอบรักแอบชอบ เฉยๆนะคะแต่เขาก็มีแผนจะเข้าหาคุณด้วยนะคะเพราะรู้สึกว่าบางครั้งนะคะ ความรู้สึกเขาเยอะ นะคะสำหรับ random คลิปนี้ สรุปนะคะ การกระทำของเขาตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจเขาไหม ถ้าณตอนนี้นะคะ ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจเขานะ ในจิตใจคุณจะไหนนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่สนนะคะ แต่เจทีเห็นการแอบส่องนะคะ แอบดูนะคะ ตาม story คุณสังเกตได้เลย ถ้าไม่สนเขาไม่ส่อง story บางคู่กรณีบล็อกกันไปแล้วนะคะ บางคู่กรณีไม่พูดจาไม่สื่อสารหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะสำหรับคนคนนี้ แล้วก็ บางคู่กรณีก็ ชอบจัดกัน Knight of Swords นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ว่า เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆของเรา random คลิปนี้นะคะ Phoenix and Career นะคะ ตัวเขามีปัญหาเรื่องเงิน เขาไม่สามารถบอกคุณได้ หรือเขาตอนนี้พันธะหนี้สินรุงรังไหม หรือเขา คุณอาจจะไปช่วยเหลือเรื่องเงินเขาก็ได้นะคะ เนี่ยมาแล้วนะคะ ความแตกต่างทางด้านฐานะทางสังคม ระหว่างเจ้านายลูกน้อง หัวหน้าลูกน้องนะคะ มีคนจับตามองเห็นไหมคะ คนจับตามองไม่ได้ไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์นี้ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมี passion ดึงดูดทางด้านร่างกายสูงนะคะ อารมณ์อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Healing Family Issue อาจจะมีครอบครัวไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามดูแลครอบครัวฮิวครอบครัวเยอะๆนะคะเรื่องเรา แล้วก็ let your friend help you ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือว่ามีเครียดนู่นนี่นั่นพยายามหาเพื่อนคุยนะคะ เพื่อนคุณก็ได้ หรือว่าไม่หมอพ่อหมอท่านใดก็ได้นะคะ romantic feeling นะคะ พูดคุยกันบ้างนะคะ พูดคุยกันบ้าง แสดงความโรแมนติกกันบ้างถ้ายังคุยกันอยู่นะคะ อย่าทะเลาะกันนะคะไพ่ uncommitted หรือไพ่ความแตกต่างขึ้นถึง2ใบนะคะ ไพ่ของ ความแตกต่างสูงมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ายใดรวยมากไหมนะคะ Release your ex นะคะ เนี่ยนะคะ พยายาม คิวตัวเองนะคะ relax ตัวเองด้วยนะคะ เพื่อนของเรา เพราะบางทีจะที่รู้สึกว่าเพื่อนของเราเหนื่อยนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์มากนะคะ เพราะว่าตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่จะดูแลตัวเราเองดีที่สุดนะคะสำหรับเขาเนาะให้เป็นไปตามกฎธรรมชาติถ้าใช่ก็ให้เขาวนกลับมานะคะ เพื่อนของเรานะคะ อะไรที่ไม่ใช่เราจะเหนื่อยนะคะ แต่อะไรที่ใช่มันจะง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายจนเกินไปเหมือน ปอกกล้วยเข้าปากไม่ใช่นะคะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเป็นต่างชาติต่างศาสนากับเพื่อนของเราไหมนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาภาษาไม่ได้ไหมนะคะ พูดคุยกันคนละเรื่องนะคะ คนมี passion ดึงดูดกันก็จริงแต่แตกต่างกันมากแบบนี้ทำให้เหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะมีงานเยอะหรือตัวเพื่อนเองนั่นแหละนะคะ ที่มีงานเยอะไม่ได้มี เวลามาให้ความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ สำหรับ random คลิปนี้เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้เจที459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ